สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็ พบกันนะครับอีกเช่นเคยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เราพบกันในบท อ่านจากคำบรรยายจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สองโดยนักบุญบาซิลแห่งอเล็กซานเดรียพระสังฆราชนะครับหัวข้อก็บอกว่า พระเป็นเจ้าได้ทรงทำให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระคริสตเจ้าและได้รับ ได้ทรงมอบภารกิจนี้แก่เรานะครับนี่ก็เป็นหัวข้อในวันในในวันนี้ที่เราจะช่วยกันคิดพิจารณาและก็รำพึงไปพร้อมๆกันนะครับ นี่หมายความว่าไม่มีใครสักคนจะเจริญชีวิตในเนื้อหนังอีกต่อไปอย่างน้อยที่สุดการเจริญชีวิตในเนื้อหนังก็จะไม่หมายถึงการอยู่ใต้อำนาจของความอ่อนแอของเนื้อหนัง ซึ่งรวมทั้งความเปื่อยเน่าด้วยนักบุญเปาโลกล่าวว่าแต่ก่อนเราคิดถึงพระคริสตเจ้าในสภาพที่มีเนื้อหนังแต่เดี๋ยวนี้เราไม่คิดเช่นนี้อีกแล้ว ท่านหมายความว่าพระวจนะทรงรับเอากาย และประทับอยู่ท่ามกลางเราพระองค์ได้ทรงรับทรมานจนสิ้นพระชนในเนื้อหนังเพื่อประทานชีวิตแก่มนุษย์ทุกคนในสภาพเนื้อหนังที่เรารู้จักพระองค์แต่ไม่เป็นเช่นนี้อีกแล้วเพราะแม้พระองค์สถิตอยู่ในเนื้อหนังก็ตามพระองค์ได้ทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่สามและบัดนี้พระองค์ประทับอยู่กับพระบิดาในสวรรค์ เราทราบว่าพระองค์ได้เสด็จผ่านจากชีวิตเนื้อหนังไปแล้ว พระองค์ได้สิ้นพระชนครั้งเดียวและไม่สิ้นพระชนอีกต่อไปและความตายไม่มีอำนาจเหนือพระองค์อีกต่อไปการสิ้นพระชนของพระองค์เป็นการตายต่อบาป พระองค์ได้สิ้นพระชนครั้งเดียวสำหรับทุกคนชีวิตของพระองค์ เป็นชีวิต กับพระเป็นเจ้าโดยวิธีนี้พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับเป็นต้นทานชีวิตสำหรับเรา เราที่ติดตามรอยพระบาทของพระองค์ต้องไม่คิดถึงตัวเราที่เจริญชีวิตอยู่ในเนื้อหนังอีกต่อไปแต่ต้องคิดว่าเราได้ผ่านจากชีวิตนี้ไปแล้ว วาจาของนักบุญเปาโลเป็นความจริงอย่างยิ่ง เมื่อผู้ใดอยู่ในพระคริสตเจ้าเขาก็เป็นบุคคลที่แตกต่างไปชีวิตเก่าของเขาเป็นอันยุติลงและเริ่มชีวิตใหม่ เราได้เป็นผู้ชอบธรรมด้วยความเชื่อในพระคริสตเจ้าและอิทธิพลของความชั่ว ได้ถูกทำลายเพราะเห็นแก่เราการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้าได้ทำลายอำนาจของความตายเราจึงได้ทราบถึงพระเจ้าเที่ยงแท้และกราบนมัสการพระองค์ในจิตใจและในความจริงโดยทางพระบุตรคนกลางของเรา ผู้ซึ่ง ได้นำพระพรของพระบิดาเจ้ามาสู่โลกท่านนักบุญเปาโลเข้าใจลึกซึ้งมากเมื่อท่านกล่าวว่านี่แหละเป็นการสรุปภารกิจทั้งสิ้นของพระเป็นเจ้าที่ได้ทรงกระทำให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระคริสตเจ้า อาศัยธรรมล้ำลึกของการบังเกิดเป็นมนุษย์และการรื้อฟื้น ให้การบังเกิดเป็นมนุษย์นี้สำเร็จ จะสำเร็จไปไม่ได้นอกจากพระบิดาทรงพอพระทัยโดยทางพระคริสตเจ้า เราจึงสามารถเข้าถึงพระบิดา เพราะตามที่พระคริสตเจ้าตรัสว่าไม่มีใครสามารถมาหาพระบิดาได้นอกจากผ่านทางพระองค์ฉะนั้น นี่คือสรุปภารกิจทั้งหมดของพระเป็นเจ้าที่ได้ทรงทำให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระคริสตเจ้าและได้ประทานธรรมล้ำลึกแห่งการคืนดีนี้แก่เรา ครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ ท่านนักบุญซีริลแห่งอเล็กซานเดรียนะครับได้ได้อธิบายได้บอกว่าพระเป็นเจ้านั้นทำให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระคริสตเจ้าเพราะว่าถ้า ไม่มีพระคริสตเจ้าไม่มีพระเยซูเจ้าเราก็ไม่สามารถที่จะ กลับมาและก็คืนดีกับพระเป็นเจ้าได้ในความเชื่อของเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันที่เรา เจริญชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันนั้น ชีวิตของเราแน่นอนเราเป็น ชีวิตในโลกนี้มีเนื้อหนังมีธรรมชาติตามภาษามนุษย์เหมือนเหมือนอย่างครั้งหนึ่งที่พระเยซูเจ้าเมื่อ สองพัน ปีกว่าที่แล้วที่พระองค์เสด็จมารับสภาพมนุษย์นั้นเหมือนกันนะแต่ว่าบัดนี้พระองค์ สิ้นพระชนม์แล้วในสภาพของความเป็นมนุษย์นั้นแต่ว่าในความเป็นพระเป็นเจ้าของพระองค์นั้นก็ดำรงอยู่นิรันดรและพระองค์ก็อยู่กับพระบิดาเจ้าในสวรรค์นี่ความเชื่อเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้ เราทุกคนนะครับเจริญชีวิตของเราในแต่ละวันนั้น ด้วยความมั่นใจ ความมั่นใจใน องค์พระเยซูเจ้าโดยอาศัยพระคริสต์เจ้าอาศัยพระเยซูเจ้าเราจึงสามารถที่จะกลับกลายและมาเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง และ เช่นกัน ในการอยู่ในโลกนี้ของเราในความเป็นมนุษย์ของเรานั้นเราก็มีหน้าที่นะครับหน้าที่ที่ พระเป็นเจ้ามอบหมายให้เราโดยผ่านทางสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกและทรงสอนนั่นก็คือให้เรารู้จักที่จะอยู่กับเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้ด้วยความรัก ด้วยการเอาใจใส่ด้วยการพร้อมที่จะ มีชีวิตเพื่อผู้อื่นมีชีวิตที่จะทำดีและก็ ดูแลผู้อื่นด้วยนะเป็นต้นผู้ที่ยากลำบากผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับในในสังคมที่เราอยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ขอพระเป็นเจ้านะครับ จะได้ประทับอยู่กับเราทุกคนขอให้ทุกกิจการที่เราจะทำการกระทำคำพูด หรือว่าความนึกคิดของเรานั้นจะได้เป็นสิ่งที่จะเสริมสร้าง ความรักเสริมสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันและเสริมสร้างพระเกียรติมงคลของพระเป็นเจ้าในความ เป็นอยู่ของเราในแต่ละวันนะขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำให้เพื่อนพี่น้องที่เราพบ ที่จะเจอกันในวันนี้นั้นจะได้รับความสุขได้รับสันติและได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าอาศัย ชีวิตของเราที่จะต้องเจริญไปและเป็นแบบอย่างสำหรับทุกๆคนนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ